อ่ะมาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับพี่น้อง โอ้ย กระบะหักครับพี่น้อง ถอยชน บุ้งกี๋แมคโครครับ โอ้ย
ต้องมาถูกก็ไปเดี๋ยวมันทิ้งงอกก็นี่
เกมแล้วครับรถเสี่ยหนุ่มครับพี่น้อง โอ้ย คนขับคนใหม่ครับ โอ้ยเกมแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง
แต่ไม่ค่อยร้ายครับ
หักเลย
แต่ไปบางๆนี่
ว่าอย่าต่อยว่าอย่าต่อย โสมันอยู่น้ำรถไถแม่นบ่
เอาสักผมกี้ลงพอดีถ่ายมันโยนมาพอดีจึ๊บผมไหลออก
เสี่ยบามครับเสี่ยบามขับรถเสี่ยหนุ่มครับ งานเข้าครับพี่น้อง เอาจะไหนล่ะบัดนี้ โส
บอก เข้ามา
โสมันอยู่รถไถดิ เจ้าที่แรงครับพี่น้อง เจ้าที่แรงครับพี่น้อง ฮะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปมาเมื่อกี้
บัวประทัน กำลังลงจากรถพอดีเลย
ก็มันบ่โยนออกมามันก็ซักบ่ถึงเลยกันนะ มันฟ้าใจ
เอาโซ่มาให้
เดี๋ยว
โซ่อยู่น้ำผาเนี่ย
ก็รอที่ยัง
มันมาผาไทย
บ่พ่อบ่ทันแล้ว เจ้าที่แรงครับพี่น้อง ฮะ
เขามือ
เอ้ยกำลังมัน
ได้พี่นายเชื่อไหม
ไม่เป็นไรครับก็ เราอยู่กับ
ผมบอกเขาอยู่
ทีมช่างพอดีครับ
บอก ที่เพิ่นมาเย็นว่า เอาให้เอารถไถอยู่เฮือนน่ะมาด้านก่อนเพิ่นบอกเอาไปไถหน้าเขาว่า
คือไทย ที่เล่นที่มันเฮียนะ
ว่าจะได้นี่ปาดทางมืดเด้อนี่ปาดตรงนี้มืดนี่มันสิถอยง่ายอยู่
เอาโซ่อยู่ใส่ โซ่อยู่รถไถแม่นบ่
นี่อยู่ผานกำลังนี่ก็ถอดไว้หน้าผานไทยนะ
บอก รถไถอยู่ใส่ล่ะ
รถไถเป็นเปลี่ยนที่ ยกขึ้นจังน้อยเดี๋ยวบอก
<laughs> โอ้ย
เจ้าโซอ่อมนี่นะอะไรจะมัดไปตัวนี้
ยกเลย
บ่ฮู้กันยกใจเลย แต่ว่าอย่าให้ข้างนั้นมันบิด
เอาลงก่อนเถอะ เอาดำลงเลยเรามันงัดขานี่มันก็หักแต่ว่าเดี๋ยวเอานี่ด้านข้างนี้เอาเพื่อมันที่
อ้าว เราที่แรงครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาเทอยู่ ที่ใหม่นะครับก็เทในโรงเรียนนะ ก็เทใกล้ๆนะครับแต่ว่าทางที่เราจะวิ่งเข้ามาเทก็ต้องอ้อมนะครับ เพราะว่า บางเจ้าเขาไม่ให้ผ่านนานี่ครับ สระเราอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ประมาณ50 เมตรครับ แต่10 ล้อต้องวิ่งอ้อมนะครับ ฮะ <laughs> เยี่ยมแล้ว เสี่ยบามครับเรียบร้อยครับ <laughs> มือใหม่ครับ เคยขับแต่6 ล้อครับ บอกว่าขอลอง รถเสี่ยหนุ่มหน่อย <laughs> นี่ครับก็เมื่อกี้ ดินเหนียวนะครับมันติดกระบะกะว่าจะถอยนะครับถอยให้ดินมันลง แต่พอดี บุ้งกีแมคโครครับกำลังล้วงเอาดิน ออกนะครับก็ เสี่ยบามก็ถอยเข้ามาเต็มๆครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันสิได้อยู่บ่ ลอง ต้องรอโซ่กันครับ
แบบไหน
เดี๋ยวโซ่มามัดนี่ เอามัดไปนี่
มันต้องข้ามไหม ยกข้ามเลย
นี่
ยกปุ๊บเขาก็มัดไปเละเละ
<laughs> เสี่ยบามได้กี่รอบนะ ได้จักรอบ จักเที่ยว ไอ้ กำลังมันเลยครับ เดี๋ยวรอโซ่กันครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูสายยกหน่อยครับ โอ้ เหยียบมิดเหยียบมิดคันเร่งเลยครับ มาดูครับว่าจะยกล้อไหม เปลี่ยนที่เทใหม่นะครับพี่น้อง เจ้าที่แรง เอ๊ะ เอ้ย เรายังวิ่งอยู่3คันเหมือนเดิมครับ ทีมงาน พี่หลงครับ นี่จะเป็นรถเสี่ยหนุ่มครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรถของ ป๋าแปะครับ หรือสายยกนะครับ เอ๊ะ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  เอ๊ะ เสี่ยบามต้องทำอย่างนี้ <laughs> เอ๊ะต้องเฮ็ดจังซี่
ไม่ให้ความดัง ไม่ให้ความดังเอ้ย
โอ้ เอ๊ะต้องขับจังซี่ไหม อ่ะ มีโซ่มาแล้วครับ ขอฟัง เดี๋ยวจะทำการลาก ฝาท้ายนะครับ
ตามเลย ตามเลย
บาด
มานั่ง
ยกยก พอก่อนพอก่อน ตอนนี้เสี่ยหนุ่มก็ มัดโซ่แล้วครับ เดี๋ยวไปดู เจ้าม่วงเราหน่อย นี่ งานอย่างนี้ครับต้องไว้ใจพี่หลงนะครับ ดินหนืดๆอย่างนี้ พี่หลงเอาอยู่ครับ โอ้ อีก เออ ได้ยัง มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลงลงลง ลงลงได้อยู่ได้อยู่ ได้ ไม่ต้อง ลากท้ายออกไปก่อนครับ
คิดเป็นกับบ้าเลยที่
ฮะ ถอยถอย โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็ชน ปุกกี้ครับ ใส่เลยใส่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใส่กระบะออกก่อนครับเพราะว่าดินเหนียวครับ
ไอ้นั่นบอกสั่ง
ไปก่อน ไปก่อน นะ เดี๋ยวจะถอดออกเลยครับ ถ้าไม่ถอดก็ต้องไปเชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมก็เสียเวลา ถอดออกก่อนก็ได้ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ